สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสองเวลานะครับ ช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลาสิบสองนาฬิกาสิบห้านาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
เจ้าแมวหลวงถอยกลับร่างกายของเขากลายเป็นอัมพาตอีกครั้ง และเขาปะทะกับหอกสายฟ้าสามครั้งติดต่อกัน ทำให้ร่างกายของเขาเป็นอัมพาตเพิ่มขึ้นต่อไป แม้ว่าเขาจะไม่ได้ให้ความสนใจเป็นพิเศษกับคู่ต่อสู้รายนี้มาก่อน แต่เจ้าแมวหลวงก็มั่นใจอย่างยิ่งว่าไม่มีผู้เข้าแข่งขันคนใดเคยใช้อาวุธนี้ในเกมก่อนหน้านี้ ความสามารถในการปราบปรามตัวเองเช่นนี้ด้วยอาวุธเพียงชิ้นเดียวนั้น เห็นได้ชัดว่ามีอยู่ในระดับของอาวุธระดับพระเจ้า กูหรานกดอัญมณีเงินอีกครั้งและเมื่อเขาปรากฏตัวอีกครั้ง เขาก็อยู่ข้างหลังเจ้าแมวหลวงแล้ว เขาใช้หมัดทั้งสองมือและโจมตีเจ้าแมวหลวงที่หลังพร้อมกัน รัศมีสีทองของเจ้าแมวหลวงระเบิดออกมาพร้อมกับพลังอันน่ากลัวอันทรงพลัง แต่น่าแปลกที่ทันทีที่รัศมีสีทองสีขาวกระทบร่างของกูหราน กรอบของกูหรานก็กลายเป็นโปร่งใส แสงสีทองสีขาวเข้ามาได้อย่างไร และมันก็เด้งออกและทำปฏิกิริยากับเจ้าแมวหลวงอีกครั้ง ด้วยเสียงคนคางอู้อี้เจ้าแมวหลวงก็ถูกทุบตีและกระเด็นออกไป ความสามารถโดยกำเนิดของเผ่าพันธุ์หินเคลือบสะท้อนออกมาแล้วในเวลานี้อัญมณีสีเหลืองบนแขนขวาของกูหรานก็ส่องประกายด้วยแสง ออกสายฟ้าที่กระเด็นขึ้นไปในอากาศโดยเจ้าแมวหลวงก็ร่องหล่นลงมา พลังอันทรงพลังตกลงมาจากท้องฟ้าตรงไปที่เจ้าแมวหลวงแล้วแทงมัน กระบวนการทั้งหมดรวดเร็วมากเหมือนกับเมฆที่ไหลและน้ำที่ไหล แสงสีทองไรเกอร์ของเจ้าแมวหลวงแข็งแกร่งมากแล้วแต่ผลของหอกสายฟ้านั้นรุนแรงมากเกินไป เขาไม่ได้เลือกที่จะต่อสู้แบบเผชิญหน้าในครั้งนี้ แต่เขาอดทนกับพลังที่พุ่งสูงขึ้น และสายเลือดในร่างกายของเขา เขากระทืบเท้าขวาลงบนพื้นแล้วโน้มตัวไปด้านข้าง แสงสีเหลืองบนแขนขวาของกูหราน เริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆทันใดนั้น เขาก็สะบัดแขนดึงหอกสายฟ้าเพื่อเปลี่ยนทิศทางและตามเจ้าแมวหลวงไปในเวลาเดียวกันชุดเกราะบนร่างกายของเขาเปล่งแสงแวววาวเหมือนแก้วอีกครั้งและแรงกระแทกก็ระเบิดออกมาจากด้านหลังเขาผลักร่างของเขาไปทางเจ้าแมวหลวงเหมือนลูกกระสุนปืนใหญ่และเจ้าแมวหลวงไม่มีทางที่จะหลบอีกต่อไปหอกสายฟ้ามาเร็วเกินไปด้วยความสิ้นหวังเจ้าแมวหลวงทำได้เพียงฟันดาบหนักออกมาอีกครั้งกระแทกกับหอกสายฟ้าออกไป แต่ในช่วงเวลาต่อมาเขาก็ถูกกูหรานกระแทกออกไปโดยตรงซึ่งโจมตีจากด้านข้าง เนื่องจากร่างกายของเขาอยู่ในภาวะอัมพาตเจ้าแมวหลวงจึงไม่สามารถใช้การป้องกันของแสงสีทองไรเกอร์ได้อย่างเต็มที่คราวนี้เขาถูกโจมตีโดยตรงและกระอักเลือดออกมาจากปาก ไม่ว่าผู้ชมจะเป็นใครพวกเขาสามารถเห็นได้อย่างเป็นธรรมชาติในเวลานี้ว่าอาวุธของเจ้าแมวหลวงเสียเปรียบจริงๆชุดเกราะและหอกสายฟ้าของคู่ต่อสู้ควบคู่ไปกับความสามารถโดยกำเนิดของเผ่าพันธุ์หินเคลือบปราบปรามเจ้าแมวหลวงจนถึงจุดที่มันไม่สามารถใช้พลังของมันเองได้ พี่ชายข้าเกรงว่าเจ้าแมวหลวงจะแพ้แบบนี้อาวุธของเขาจริงๆแล้วถ้าข้ารู้ดีกว่านี้ข้าควรจะขอให้ท่านพ่อหาอาวุธที่เหมาะสมให้กับเขาก่อนที่จะเข้าร่วมการต่อสู้ ข้อความส่งถึงถังซานซึ่งเป็นเหมยกงจือที่ส่งมาถังซานกล่าวว่านี่เป็นวิธีเดียวสำหรับเจ้าแมวหลวงในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายทุกกลุ่มชาติพันธุ์จะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับผู้เข้าแข่งขันอย่างเพียงพออย่างแน่นอนคนที่สามารถเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้ควรจะเผชิญการต่อสู้เช่นนี้หากเขาสามารถชนะเกมได้ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ เผ่าพันธุ์สิงโตและเผ่าพันธุ์เสือน่าจะตอบสนองอะไรอย่างแน่นอนเหมยกงจือตกตะลึงหลังจากนั้นคู่หนึ่งจึงพูดว่าเจ้าคิดว่าเจ้าแมวหลวงจะยังสามารถชนะได้งั้นเหรอในเวลานี้เจ้าแมวหลวงต้าเหมาบนเวทีการแข่งขันถูกปราบปรามอย่างสมบูรณ์และถูกเผ่าพันธุ์หินเคลือบทำให้ล้มลงซ้ำแล้วซ้ำเล่าแสงสีทองไรเกอร์บนร่างกายของเขาเริ่มที่จะกลายเป็นความยุ่งเหยิงอย่างเห็นได้ชัด ถังซานยิ้มเล็กน้อยและพูดว่า คอยดูเจ้าแมวหลวงเป็นนักรบที่ต่อสู้มานับร้อยครั้ง พลังการต่อสู้ของเขาแข็งแกร่งเพียงพอและเขาจะไม่มีวันที่จะแพ้ง่ายๆเมื่อเทียบกับอาวุธของฝ่ายตรงข้ามแล้วเขาอาจจะไม่ดีเท่าแน่นอนแต่ปัญหาใหญ่ที่สุดของผู้เข้าแข่งขันรายนี้คือมันขาดพลังระเบิดตราบใดที่มันไม่สามารถเอาชนะเจ้าแมวหลวงได้ในทันทีเจ้าแมวหลวงก็ยังคงมีโอกาสอยู่สถานการณ์ในสนามคือทำให้เจ้าแมวหลวงเสียเปรียบอย่างมากและหลายคนคิดว่าเจ้าแมวหลวงน่าจะพ่ายแพ้แต่ถังซานมีความเข้าใจที่ชัดเจนมากเกี่ยวกับความยืดหยุ่นและจิตวิญญาณการต่อสู้ของเจ้าแมวหลวง หากพวกเขาคิดว่าเจ้าแมวหลวงกำลังจะแพ้เกมนี้เพียงเพราะถูกปราบปรามพวกเขาคงจะคิดผิดโดยสิ้นเชิงกูหรานจากเผ่าพันธุ์หินเคลือบมีทักษะการต่อสู้มากมายด้วยอุปกรณ์และพรสวรรค์ของมันและมันยังสามารถปราบปรามเจ้าแมวหลวงได้ แต่พลังระเบิดของมันยังคงขาดอยู่ท้ายสุดแล้วความสามารถตามธรรมชาติของเผ่าพันธุ์หินเคลือบนั้นไม่มีอะไรพวกมันสามารถสะท้อนความสามารถของคู่ต่อสู้ได้ก็ต่อเมื่อคู่ต่อสู้โจมตีเท่านั้นที่เหลือขึ้นอยู่กับอุปกรณ์หรืออาวุธของพวกมันเอง หอกสายฟ้านั้นแข็งแกร่งมากและก่อนนั้นก็แข็งแกร่งเช่นกันแม้ว่าจะไม่ใช่อาวุธระดับพระเจ้าแต่ก็ใกล้เคียงกับระดับนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งหอกสายฟ้าแม้แต่แสงสีทองไรเกอร์ระดับที่หนึ่งก็ไม่สามารถที่จะต่อต้านพลังของมันได้แต่ทว่าพลังระเบิดของมันไม่เพียงพอที่จะทำลายการป้องกันโดยตรงของเจ้าแมวหลวงซึ่งมีการลุกและการป้องกันแบบผสมผสานของแสงสีทองไรเกอร์และไม่สามารถทำให้เจ้าแมวหลวงพ่ายแพ้ในเกมได้ บนเวทีการแข่งขันขนาดใหญ่ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางห้าร้อยเมตรหลังจากต่อต้านหนึ่งครั้งเขาก็ถูกโจมตีหลายครั้งสิ่งเดียวที่เขาพยายามทำคือเสี่ยงต่อการเป็นอัมพาตและอย่าให้หอกสายฟ้าแทงทะลุร่างของเขา แสงสีทองไดเกอร์จะเป็นอัมพาตถึงขนาดนี้หากขัดเขินหากถูกแทงโดยตรงมันจะเป็นปัญหาใหญ่ การโจมตีของกูรานั้นรุนแรงมากและชุดเกราะบนร่างกายของมันระเบิดคุณสมบัติของธาตุต่างๆอย่างต่อเนื่อง ส่วนใหญ่จะช่วยเหลือมันในการโจมตีเจ้าแมวหลวงและช่วยเหลือหอกสายฟ้า แสงสีเหลืองในมือขวาของมันมีผลในการดึงหอกสายฟ้าดังนั้นหอกจะปรากฏในมุมที่ยุ่งยากเสมอทำให้ยากต่อการป้องกันเจ้าแมวหลวงสามารถต้านทานด้วยแสงสีทองไรเกอร์ที่กระจัดกระจายได้เท่านั้น เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ในเวลานี้เขาอาจจะพ่ายแพ้โดยสิ้นเชิงการป้องกันเป็นเพียงเรื่องของเวลาเท่านั้นที่โต๊ะ วี ไอ พี ชายผู้แข็งแกร่งจากเผ่าพันธุ์สิงโตทองคำและเผ่าพันธุ์เสือต่างก็ขมวดคิ้วทำไมพวกมันจึงจะมองไม่เห็นว่าสาเหตุที่เจ้าแมวหลวงถูกปราบปรามเพราะอุปกรณ์หรืออาวุธระดับพระเจ้าของฝ่ายตรงข้ามนั้นสุดยอดเกินไปกูหรานสามารถแข่งขันกับเจ้าแมวหลวงได้โดยอาศัยความสามารถในการสะท้อนกลับของมันแต่แสงสีทองไรเกอร์ไม่เพียงแต่สามารถสะท้อนกลับแต่ยังกลืนกินอีกด้วยความสามารถในการกลืนกินมีผลยับยั้งการสะท้อนของความสามารถโดยกำเนิดของเผ่าพันธุ์หินเคลือบในระดับหนึ่งถ้ามันไม่โจมตีศัตรูมันก็จะกลืนกินพลังสายเลือดของศัตรูแล้วโจมตีในอวกาศแล้วใช้พลังสายเลือดของศัตรูอย่างต่อเนื่อง และศัตรูควรทำอย่างไรแต่ปัญหาคือกูหรานได้ปราบปรามเจ้าแมวหลวงด้วยความได้เปรียบด้านอาวุธของมันไม่มีทางที่การกลืนกินจะทำร้ายร่างกายของมันได้ ผู้นำคนปัจจุบันของเผ่าพันธุ์สิงโตทองคำที่อยู่ที่โต๊ะ วี ไอ พี เมื่อดูฉากนี้ดวงตาก็สั่นไหวและอุ้งเท้าสิงโตอันกว้างใหญ่ของมันก็เปิดและปิดอย่างต่อเนื่อง เจ้าแมวหลวงถูกโจมตีและกระเด็นออกไปอีกครั้งกระอักเลือดออกมาเต็มปากอีกครั้งดาบหนักในมือของมันมีรอยแตกเนื่องจากการปะทะกันอย่างต่อเนื่องหอกสายฟ้าไม่เพียงแต่สามารถทำให้เป็นอัมพาตได้อย่างมากแต่ยังมีความคมอีกด้วยนี่เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้เจ้าแมวหลวงไม่กล้าที่จะถูกมันแทงกูหราไม่ได้ติดตามศัตรูในเวลานี้ในเวลานี้มันก็ตระหนักถึงปัญหาของมันด้วยหลังจากการโจมตีหลายครั้งดูเหมือนว่ามันจะได้เปรียบแต่มันรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าคู่ต่อสู้ของมันก็ถอยกลับอย่างต่อเนื่องและไม่มีความสับสนวุ่นวายยิ่งไปกว่านั้นแสงสีทองไรเกอร์นั้นแข็งแกร่งมากดูเหมือนว่าคู่ต่อสู้จะกระอักเลือดเป็นหลายครั้งแต่ก็ไม่ได้ทำให้รากฐานการต่อสู้เสียหายอย่างแน่นอน หากเป็นเช่นนี้ต่อไป มันจะยังคงเปิดใช้งานอาวุธและอุปกรณ์ต่อไปและพลังแห่งสายเลือดของมันจะถูกใช้ไปอย่างมากมันสามารถเข้าสู่รอบ สิบหก คนสุดท้ายได้ความแข็งแกร่งและประสบการณ์การต่อสู้ของกูหรานเองก็ไม่เลวร้ายแน่นอนในระหว่างรอบก่อนหน้านี้มันใช้ชุดเกราะนี้ด้วยทักษะที่น่าอัศจรรย์และหอกสายฟ้าในมือของมันที่ถูกเรียกว่าดวงตาแห่งเทพสายฟ้าและมันก็เป็นอาวุธระดับสูงจริงๆแน่นอนว่าอาวุธระดับสูงนี้ก็มีระดับเช่นกัน ดวงตาเทพสายฟ้านี้อาจจะไม่ดีเท่ากับเทียนจี้หลิงของเหมยกงจือแต่มันก็ยังคงเป็นอาวุธระดับสูงและสามารถทำให้การป้องกันส่วนใหญ่ไม่ได้ผลเช่นกันกูหรานไม่ได้นำอาวุธระดับนี้ออกมาจนกว่าจะถึงรอบ สิบหก คนสุดท้ายเพื่อที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปโดยเร็วที่สุดหลังจากจับฉลากกูหรานรู้สึกตื่นเต้นมากจริงๆเมื่อพบว่าผู้ต่อสู้ของมันคือเจ้าแมวหลวงเต้าเหมาเป็นผู้เข้าแข่งขันที่หายากมากโดยไม่มีพื้นฐานในบรรดาคู่ต่อสู้ทั้ง สิบหก คนที่เข้าสู่รอบ สิบหก คนสุดท้ายแม้ว่าเขาจะแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งอย่างมากในการแข่งขันที่ผ่านมาแต่มีประโยชน์อะไรล่ะมันไม่มีทักษะในการโจมตีขนาดใหญ่หรืออาวุธระดับพระเจ้าก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ดีที่สุดที่ผู้เข้าแข่งขันในรอบ สิบหก คนสุดท้ายจะต้องมีแต่สิ่งที่กูหรานไม่คาดคิดก็คือแสงสีทองไรเกอร์ของเจ้าแมวหลวงมีการป้องกันที่แข็งแกร่งและความแข็งแกร่งเช่นนี้แม้ว่าเขาจะได้เปรียบอย่างแน่นอนแต่เจ้าแมวหลวงก็ยังคงต่อสู้อย่างหนักโดยต้องแลกมาด้วยอาการบาดเจ็บเล็กน้อยด้วยพลังสายเลือดของเขาเองเขาไม่สามารถดำเนินต่อไปเช่นนี้ได้ไม่เช่นนั้นหากคู่ต่อสู้คว้าโอกาสในการโต้กลับเขาก็จะพ่ายแพ้ใช่ไหม หลังจากคิดถึงสถานการณ์ของเขาในวันนี้กูหรานก็หยุดโดยไม่ลังเลและถือหอกดวงตาแห่งสายฟ้าเข้ามาโดยมือขวาของมันสวมชุดเกราะอัญมณีบนชุดเกราะก็สว่างขึ้นทีละอันและพลังมหาศาลของสายเลือดยังคงมาบรรจบกันในดวงตาแห่งเทพเจ้าสายฟ้าภายใต้การขยายของอัญมณีทำให้เกิดสายฟ้าสีทองจางๆยังคงอยู่ นี่คือหอกดวงตาแห่งเทพสายฟ้า ซึ่งมีอัญมณีอยู่ตรงกลางของหอกดวงตาเทพสายฟ้าในมือของเขา ว่ากันว่านี่คือหินสายฟ้าที่มีมนต์ขลังอย่างยิ่ง ซึ่งต่อมาถูกผนึกด้วยพลังของระดับจักรพรรดิจึงสร้างสิ่งประดิษฐ์อาวุธชนิดนี้ขึ้นมา เมื่อพลังงานหลั่งไหลเข้าสู่อัญมณีบนดวงตาแห่งเทพสายฟ้า พลังงานที่สะสมอยู่ในหอกก็จะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ แสงสายฟ้าที่ส่องประกายสะท้อนบนชุดเกราะใสของเขาทำให้มีแสงสว่างมากยิ่งขึ้น เจ้าแมวหลวงที่ถูกกระแทกได้ฟื้นตัวจากการเป็นอัมพาตครั้งก่อนแล้วเล็กน้อย เนื่องจากการหยุดชั่วคราวของกูหรานในที่สุดเขาก็มีโอกาสหายใจ เขาไม่ได้โจมตีโต้ตอบในขณะที่กูหรานกำลังสะสมพลัง แต่หายใจเข้าลึกๆและแสงสีทองไรเกอร์ของเขาก็กลับมามั่นคงอีกครั้ง แต่ทว่าในเวลานี้ ดวงตาของเจ้าแมวหลวงมีสีแดง ซึ่งเป็นสีแดงที่เต็มไปด้วยเจตนาฆ่า กูหรานมองดูเจ้าแมวหลวงด้วยสายตาที่ลุกเป็นไฟ เขาไม่กังวลว่าเจ้าแมวหลวงจะโจมตีเขาในเวลานี้ หากเป็นเช่นนั้นเขาจะมีโอกาสที่ดีกว่า ความสามารถตามธรรมชาติและปฏิกิริยาตอบสนองของเขาจะเพียงพอที่จะปราบปรามคู่ต่อสู้ของเขาและจากนั้น เขาก็สามารถใช้พลังดวงตาแห่งสายฟ้าเต็มกำลังเพื่อจบเกมได้ แต่เจ้าแมวหลวงกลับไม่โจมตีในทางกลับกัน มันก็สะสมความแข็งแกร่งเช่นกัน กูหรานรู้ว่ามันไม่สามารถชะลอได้อีกต่อไป เมื่อมันเห็นเลือดในดวงตาของอีกฝ่ายมันก็รู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อย ดวงตาแห่งเทพสายฟ้าดูเหมือนจะกลายเป็นสายฟ้าในเวลานี้ โดยมีแสงสีทองพราวพุ่งออกมาจากร่างกายของกูหราน กูหรานตะโกนเสียงดัง ไปลงนรกซะ ดวงตาแห่งเทพสายฟ้าในมือของมันหายไปทันที และครู่ต่อมาแสงสายฟ้ารูปหอกขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าเจ้าแมวหลวง และในขณะนี้สิ่งที่กูหรานเห็น แต่มันเป็นแสงสีแดงเลือดที่พุ่งออกมาอย่างกระทันหันในดวงตาของเจ้าแมวหลวง เมื่อเขาเห็นเลือดเพิ่มขึ้นในขณะนั้นกูหรานรู้สึกราวกับว่าหัวใจของมันเต้นผิดจังหวะ และจริงๆแล้วมันอยู่ในภาวะมึนงงอยู่ครู่หนึ่ง ภายใต้การข่มขู่ของอีกฝ่ายเกือบจะในทันที ร่างก็พังทลายลงและเจ้าแมวหลวงก็ได้วิ่งไปหาเจ้ากูหราน ราวกับสายฟ้า เขาต่อต้านจริงๆ เขาไม่เคยพยายามที่จะหลบ ดูเหมือนว่าความเร็วของเขาไม่เพียงพอ และเป็นไปไม่ได้ที่จะหลบหอกของคู่ต่อสู้ แต่ตอนนี้เมื่อกูหรานปล่อยการโจมตีที่รุนแรงที่สุดของเขาเจ้าแมวหลวงก็หลบได้สำเร็จ ก่อนที่ดวงตาของเขาจะกลายเป็นสีแดงร่างกายของเจ้าแมวหลวง เริ่มเคลื่อนไหวตามธรรมชาติแล้ว แม้แต่ก้าวที่แปลกประหลาดของเขาก็ยังทำให้เกิดเงาจำนวนมากอีกด้วย สิ่งที่ถูกเจาะเป็นเพียงเงาที่เขาทิ้งไว้เบื้องหลัง แม้ว่าหอกดวงตาแห่งเทพเจ้าสายฟ้าจะสูญเสียความสนใจไปที่เป้าหมายก็ตาม แต่ก็ไม่สามารถไล่ตามได้สำเร็จจู่ๆแสงสีแดงก็พรั่งพรายออกมา จากร่างของเจ้าแมวหลวงและครู่ต่อมา มันก็มาถึงถัดจากกูหราน จากนั้นกูหรานก็รีบยกมือขึ้น และกดอัญมณีเงินบนชุดเกราะของมัน เคลื่อนย้ายในพริบตาและหลบเพื่อฟื้นฟูหอกดวงตาแห่งสายฟ้า แต่ทว่าเจ้าแมวหลวงรอโอกาสนี้มานานเกินไปแล้ว เขาจะปล่อยมันไปได้อย่างไร เสียงคำรามดังขึ้น แสงสีแดงอันน่าสะพรึงกลัว ก็ปกคลุมไปทั่วทั้งสนามรบแล้ว และยังปกคลุมร่างกายของกูหรานด้วย มันรู้สึกถึงเจตนาฆ่าอันเย็นชาอย่างยิ่งที่กระทบหัวใจของมันทันที และการเคลื่อนไหวของมันก็ช้าลงครึ่งหนึ่งตามธรรมชาติ
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ